เมื่อลูกสาวของเขาถูกทำร้าย ตัวเขาได้รู้เรื่องนี้ในตอนที่นัดเจอกัน แต่พอถามเธอก็ดันขอตัวกลับก่อน และไม่บอกอะไรเขาเลยแน่นอนว่าคนเป็นพ่อมันก็ต้องเป็นห่วงอยู่แล้ว
แน่
ก็เลยแอบตามไปดู และดันพบเข้ากับไอหมอนี่ยายนั่นเป็นไงบ้างวะลูกพี่ อ๋อเรกาเหรอ กูซัดไปห้าหกหมัดวะพวกมึงคิดว่ากูจะจริงจังกับผู้หญิงแบบนั้นเหรอวะ โอ้โห มึงนี่แม่งได้ใจ ตัวเขาก็ไม่คิดว่าลูกสาวจะมาคบกับไอ้ผู้ชายแบบนี้ จึงได้ทำการแอบไปหาลูกที่ห้อง พอเข้าไปก็พบกับของใช้และที่เขี่ยบุหรี่ จึงรู้ว่ามันเป็นแฟนของลูกจริงๆเผอิญว่าไอ้หมอนั่นมันก็กลับมาที่ห้องนี้พอดีเหมือนกัน เขาจึงแอบเข้าไปหลบในตู้เสื้อผ้า พอได้แอบฟังก็รู้ว่าพวกมันนั้นเป็นยากุซ่า และเล็งสมบัติของปู่เธออยู่ แถมพอได้แล้วยังพูดว่าจะเขี่ยเธอทิ้งอีกด้วย เขาที่พยายามจะกดโทรเพื่อให้ลูกได้ฟังความจริง โทรศัพท์มันก็ดันหลุดมือซะได้ และตอนนี้เขาก็ดันเผลอทำมันจมกองเลือดไปซะแล้ว โดยคุณแม่ก็ตามมาที่นี่ด้วยเหมือนกัน หลังจากเธอได้เห็นรูปการจึงได้บอกกับเขาว่าก็คงต้องสู้กันในศาลแล้วล่ะ แต่ตัวเขานั้นรู้ดีว่าไอ้พวกนี้มันเส้นสายเยอะ แถมยังทำคนให้หายไปได้อย่างไร้ร่องรอยอีกด้วย ถ้าสู้กันด้วยวิธีที่ถูกไม่ได้ งั้นเราทำแบบพวกมันก็ไม่ผิดสินะ anime เรื่องนี้ชื่อว่า My Home Hero ตามได้ที่ Ani-One Thailand ครับ